สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับ Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Short Horror Game วันนี้เราอยู่ในเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า The Nightshift Janitor นะครับผม คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เรานะครับผมที่กำลังสิ้นหวังนะครับผมแต่เราก็ได้พบกับงานใหม่นะครับผมเป็นงาน ทำความสะอาดนะครับผมเป็นภารโรงนะครับผมที่ร้านทำความสะอาดของบ๊อบนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยงานของเราเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับผม มาเราจะไปดูกันว่า ในเรื่องจะเป็นยังไง มาอีกครั้งกับ Short Horror Games โอเคครับ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในบ้านหรือเปล่า แล้วก็นั่งดูทีวีอยู่ อะไรวะนะ ไปเลยไปเลย เอาเพื่อน ฉันต้องหางานใหม่แล้วล่ะ นี่คือเรานะครับผม ฉันถูกไล่ออกจากร้านพิซซ่ามา ไม่มีที่ไหนจ้างฉันอีกเลยในเมืองนี้
Come on!
Hey, you!
เฮ้ยคุณน่ะ
Are you tired of being broke?
คุณเหนื่อยการที่ต้องถังแตกหรือเปล่า คุณเหนื่อยการที่ ต้องเป็นขี้แพ้หรือ
Well, at Bob's Cleaning, we have just the solution.
เปล่า ร้านบ๊อบคลีนนิ่งเรา กำลังจ้าง
We're looking for a cleaner who can work the night shift.
พนักงานใหม่ สำหรับการดึก
We offer all right pay and okay-ish working conditions. What more could you want?
โอ้
Apply now.
Applicant must be 18 years or older, a resident of City and must not have a strong will to live.
มาเลยตอนนี้ อายุ มากกว่า18 ปีนะครับผมแล้วก็แข็งแรงมากกว่าที่จะมีชีวิตอะไรสักอย่างปีแบบ โอ้ ฉันควรไปสมัครที่นั่นนะ อาจจะดู perfect เลยก็ได้งานนั้นน่ะ โอเคครับแล้วเราก็ไป สมัครงาน หลังจากเราเห็นโฆษณานะครับผมคุณตัดสินใจที่จะไปสมัครงานในกะกลางคืนนะครับผมในตำแหน่งของร้านบ๊อบนะครับผมร้านบ๊อบคลีนนิ่ง ทำงานกะดึกที่ร้านบ๊อบ มาแล้วครับ ร้านบ๊อบคลีนนิ่งเราจะทำให้ดีที่สุดเอ้ยเราจะทำให้ถูกต้อง The Nightshift Janitor อ่าฮะ อันนี้รถใครเนี่ย อ้าว เรามาหรือยังทำไมจอมืดนานจังเอามาแล้วมาแล้ว <laughs> นะครับ เราถึงแล้ว ได้เวลาสำหรับงานใหม่ของฉัน ฉันแค่ต้องทำความสะอาดเฉยๆรอบๆร้าน มันไม่น่ายากหรอกนะ โอเคครับ ต่อไปเราไปหา อ๋อครับโอเคต้องเอาของจากรถตู้นะครับผม ไปไว้ข้างในร้านโอเค ต่อไปสำรวจ ร้านปั๊มน้ำมันนะ เอาเฮ้ยลื่น เอาเฮ้ยลื่น อ้าว explore เราทำความสะอาดไม่ได้เลย มันบอกให้เราสำรวจก่อนครับ โอเค ภายในร้านก็ไม่มีอะไร อันนี้คล้ายๆกับ Short Horror Creepy Story เลย แบบเดียวกันเป๊ะๆเลย <laughs> ฉันควรจะเริ่มทำความสะอาดได้แล้ว นี่พิมพ์ไม่ได้แฮะ โอเค เราต้องทำความสะอาดร้านครับผม Check the shop inventory ไหนวะ inventory เราอยู่ไหนเช็คยังไง กด5เหรอ โอเค location ก็คือร้านของเรา โอเค ข้อมูลเพิ่มเติม ปั๊บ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 อุ้ย ไอ้เหรอเลย99ล้านเลยเหรอ อ่าฮะ ทำเลยไหม โอเคทำความสะอาด 7 7 7 S 7 7 7เดี๋ยวต้อง10จุดเอา เราต้องทำให้ถูกประเภทด้วย <laughs> โอเค นี่กวาด อันนี้เช็ด cleaning solution คืออะไร อ๋อ อันนี้ใช้บลูมกวาดออก อันนี้ถูออก โอเค กวาดออก อันนี้ก็ กวาดออก เอาเท้าที่กำแพงต้องใช้นี่สีใช่ไหม โอเค เช็ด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 เรียบร้อย เหลืออีก2จุด แล้วก็จุดสุดท้าย อยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์ มาแล้วครับ อะไรอ่ะ มันเปื้อนอะไรเนี่ยทำไมดูไม่เปื้อนอะไรเลย โอเค เรียบร้อยครับผม แล้วคิดว่าฉันควร ไปที่ห้องน้ำ อ่าฮะ ลูกค้าบอกว่า มีกุญแจอยู่ในห้องน้ำที่ไหนสักที่ อ้าวแล้วตอนฉันต้องหาให้เจอ แล้วทำไม อ๋อ ลูกค้าว่าห้องน้ำมันล็อก ครับผม ต้องหากุญแจ ที่ไหนสักที่ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย มี ปืนใหญ่ มีใส่กระตุ้มตาม ปิดครับปิด กุญแจกุญแจกุญแจมีปืนอีกแล้ว เราเจอแล้วครับกุญแจอุ้ยอะไรวะ ฉันเห็นอะไรบางอย่างนะ ฉันคงจะเหนื่อย แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เหนื่อยล้าเพิ่งเริ่มงานเอง <laughs> โอเคเปิด อุ้ย โอ้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว บิลลี่และเอริก้า forever อ้าวอะไรวะนะ เช็ดกัน ไม่รู้คืออะไรครับ เราเช็ดให้หมดกัน อ่าฮะ เช็ดไปแล้วก็ ถูโอ้สกปรกมาก แล้วเราใช้อันนี้ขัดออกหมดได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค สุดท้ายครับ เรียบร้อยห้องน้ำเหมือนใหม่ โอเค เราต้องทำอะไรต่ออุ้ย เสียงมาจากข้างในครับ ดูเหมือนว่ามาจากห้องข้างหลังนะ เป็นกล่องล้มครับผม โอ้ยโอ้ โอ้มันก็แค่กล่อง ฉันค่อนข้างจะกลัวนิดหน่อยแล้วเนี่ย โอเคครับเอากล่องขึ้น โอเค โอเค เอาละ ไงต่อ ฉันคิดว่า นี่อาจจะเป็นที่สุดท้ายที่ฉันควรทำความสะอาดนะ อ๋อตรงนี้เหรอ ที่เรายืนอยู่ ทำความสะอาดทำความสะอาด เช็ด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  ไม่เรานี่มันขยันจริงๆเลย โอเคเช็ดให้เรียบร้อย ข้างหน้านี่ผมไม่ <laughs> ค่อยอยากจะไปเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ตรงนี้ล่ะ โอเคไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เราคิดไปเองนั่นนะ เสร็จแล้ว นี่คือทั้งหมดที่ฉันต้องทำสินะ แล้วไงต่อ โอ้ไฟดับ แล้วก็มีเสียงจากข้างนอก โอ้เอาจริงดิ พลังงานถูกตัด ฉันควรจะไปซ่อมมันก่อนฉันจะออกไป ฉันไม่อยากให้ลูกค้า อะไรเนี่ย ไม่แน่ใจครับว่าคืออะไร กล่องพลังงานน่าอยู่ข้างนอกที่ไหนสักที่นะ โอเคไป Find and fix the electric box โอเค โอเคครับตรงนี้ เราซ่อมก่อน โอ้ซ่อมนานซะด้วย เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันอะไรนะ มีโน้ต อะไร อ๋อ <laughs> เราไม่เห็นวะ นายไม่ควรจะอยู่ที่นี่ นี่มันสายเกินไปแล้ว ผู้คน หายตัวไป นายก็รู้นี่ใช่ไหม โอ้นี่อาจจะเป็น พวกประหลาดอะไรอะไรอย่างได้คิดว่านายน่าจะเป็นคนต่อไปนะระวังตัวด้วย เอาแล้วมีการขู่กัน โอเคเราต้องไปเอาของจากรถแล้วก็ไปกันทัน เสียงรถก็แรง ครับ ยาฮู วันแรกของเรา แล้วไงต่อ มาวันที่สองเลยไหม ไม่ใช่ครับ เรามาที่ใหม่ เป็นร้านอาหาร ที่รู้สึกเหมือนจะearly คืออะไรไม่รู้ เรามารับจ้างที่ใหม่อุ้ย โอเคเราเอาอุปกรณ์มาเรียบร้อย ทีนี้ก็เข้าไปสำรวจข้างใน
Sing your song, just for me.
ไปฟังครับไปฟัง มีขยะไปทิ้งด้วย เราสำรวจร้านก่อน ข้างหลังเราไปได้ไหมโอ้โหอะไรเนี่ย เลอะเทอะเต็มไปหมดเลย มีแล้วก็มีเนื้อปริศนาด้วย โอเคเราต้องไปดูข้างนอกไปจากข้างนอก ฝั่งนี้ไม่มีอะไร เอา โอเคฉันควรเช็คข้อมูลก่อนที่จะเริ่มงาน มาเช็คอยู่มุมนะ โอเคต่อไปสุดท้ายที่ไปคือดินเนอร์นะครับผม โอ้โห149โอเคมันบอกให้เราทำความสะอาดแล้วก็ขยะไปทิ้งนะครับผม อ่ะฮะไปเริ่มมาเลย เช็คแล้วเช็คแล้ว เดี๋ยวซี มีห้องน้ำครับแต่เราเข้าไม่ได้ ลูกค้าต้องการให้ฉันเริ่มทำความสะอาดโต๊ะก่อน โอเคโอ้โหเน่าอะไรกันเนี่ย ได้อะไรอะใช้ cleaning solution ทำไมผมได้ยินเสียงเท้า ผมคิดไปเองหรือเปล่า เอ๊ ไปครับเคลียร์เคลียร์ เรียบร้อยครับต่อไป เนี่ย มันมีเสียงบางอย่างอยู่ข้างนอกเว้ย บางอย่างเกี่ยวกับที่นี่มันดู อะไรออฟไปหมด ฉันเริ่มจะรู้สึกกลัวแล้วนะ โอ้ยมันทำให้ฉันกลัว ฉันควรทำความสะอาดห้องน้ำต่อไปโอเค ทำความสะอาดห้องน้ำไปที่ต่อไปนะครับผม เปิดเข้าไป โอ้โหต้องมีอะไรปรุงแช่แล้วเนี่ยเลย ไอ้สองห้องนี้แหละห้องใดห้องนึงนี่แหละ โอ้ยนี่มันน้ำอะไรวะเนี่ย3 2 1ฮึบ ไม่มีอะไร3 2 1ฮึบเอ้าตัวบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค แปลกๆแล้ว เราเคลียร์แล้วครับผม รีบทำรีบไปเถอะ ประตูให้ด้วยอ่ะ เสร็จแล้วครับเฮ้ย มีคนมาครับ เอาอ๋อมาแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย มีเจ้าที่อยู่ข้างนอก คุยกับเจ้าหน้าที่ครับ เฮ้ยคุณเจ้าหน้าที่ทุกอย่างโอเคไหม จริงๆ ฉันมาที่นี่เพื่อถามนายเกี่ยวกับ เรื่องนี้เหมือนกัน เอา เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้คนรอบๆเมืองเนี่ยค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน คุณเจ้าที่ เขาเรียกว่าไงนะ หัวหน้าของเนี่ยเริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันอาจจะมีประตูมิติในเมืองในตอนคืนอะไรสักอย่างนี้แหละ ฉันกำลังหาทางแก้ไขอยู่ เราเชื่อว่า บุคคลที่หายตัวไปนั้นตายหมดแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอศพเลย เหยื่อเนี่ย อะไรวะนะ Messenger shot Looking Looking Monster จะเจอกับสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนี่แหละ เราเชื่อว่าเจ้าสิ่งนั้นน่ะหรือเลยช่างมันทำให้เกิดปรไซต์เหรอ ถ้าฉันเข้าใจถูกต้อง พวก มันสามารถเห็นได้ด้วยแล้วก็ทำอะไรเงี้ย ทำสิ่งที่แบบคนธรรมดาทำไม่ได้ ยังไงก็ตาม Cascade my clumbering ไม่รู้นี่ไม่รู้คืออะไร ตัวเราใหญ่มากเลย ถ้านายเจออะไรแปลกๆรอบๆนี้ไหมล่ะ นายเคยเจออะไรแปลกๆรอบๆนี้ไหม ประมาณนั้น เอา บอกตำรวจว่าไม่เคยเจออะไรเลย บอกตำรวจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเจอมาก็ต้องบอกสิวะ ก็ ถ้าคุณจะพูดอย่างนั้น Giving the freak พวกมันผมเห็นมันโผล่มารอบๆตัวผมอะ ผมคิดว่าผมเห็นสิ่งนั้นนะมันค่อนข้างจะคุ้นๆมาก อ่าฮะ ที่คุณกล่าวมา แต่ว่ามันโผล่มาทุกๆครั้งที่ผมทำความสะอาดมัน มันโจมตีนายบ้างแล้วหรือยัง โจมตียังวะอย่างนี้ ไม่ครับ มันไม่ได้โจมตีผม ยังเลยครับหรือว่ายัง อ่าฮะ เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่นายเจอมาน่าจะเป็นเหมือนกับ ที่ทำให้ผู้คนหายตัวไป ถ้านายเจอมาอีกที อย่าอะไรอย่าเรียกมันเลย I is likely will be เราต้องพยายาม เรามี open the before this so can put the end of the once of all เฮ้ยไม่รู้คืออะไร ยังไงก็ตาม ฉันจะไปแล้ว ฉันต้องไปแล้ว อยู่ด้วยกันก่อนครับอยู่ด้วยกันก่อน ผมไปด้วยผมไปด้วยโอ้รถตำรวจเล็กจังเอาแล้วผมเดินทะลุได้อะไรวะเนี่ย ตำรวจ อยู่กับผมก่อน เฮ้ยปี well งั้นฉันคงต้องกลับไปทำงานแล้วสินะ ตอนนี้เราปิดแล้ว กับกิจการ โอเค เช็คเรียบร้อย มันหมายความว่าไงอ่ะเนื้อ เนี่ยเนื้อปริศนาเนี่ย โอ้ยเราเข้ามาแล้วอุ้ย นึกว่ามีอะไร มันแผนกล้องไปเอง <laughs> อิ้วนี่มันอะไรวะน่ะ เนื้ออะไรวะน่ะ ใช้อะไรทำความสะอาด ใช้คลีน ข้างหลังใช้อะไรคลีนนะ อ๋อทำได้เลยเหรอ เสียงแบบ เย่ๆมาก เสียงแย่สุดๆ yes เรียบร้อย สะอาดเหมือนใหม่ ห้องนั้นมีอะไร ห้องเก็บอุปกรณ์ แล้วก็เอาขยะไปทิ้ง นะครับ นี่คือเก็บได้เลยเหรอเราต้องไปทิ้งข้างนอกด้วย โอเคงั้นก็ง่ายขึ้นเยอะ <laughs> คุณว่าเราต้องเดินไปทิ้งข้างนอกด้วย โอเค โอเค แล้วก็สุดท้าย ตาดา ทีนี้เอาขยะไปทิ้งที่ ถังขยะใหญ่นะครับผม ทางนี้เหรอ โอเค <laughs> มีปืนด้วย ทิ้งขยะครับทุกคน ปึ๊บ เอ๊ะ ทำไมมีวัคซีน อะไรอะ อะไรอะ นั่นมันเสียงอะไรวะน่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร รู้สึกว่ามันจะมาจากด้านหน้า ของร้านนะ โอเคครับเรามาก่อนละ ไหนอะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ สวัสดีครับ คุณ กลับไปที่รถ โอเค โอ้ยขนลุก <laughs> ไปเดินตามมาช้า ไปแล้วครับซิงแล้วมาอยู่แล้ว นี่ไง เอาเฮ้ย <laughs> หลังจากที่คุณกลับบ้านในคืนนั้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่า อะไรเนี่ย <laughs> What make of what have occurred ผมก็ไม่แน่ใจไปว่าอะไรแต่ว่าน่าคิดว่าน่าจะไม่กลับมาหรอก ผมตัดสินใจที่จะค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับ การตายของผู้คน แล้วก็ พวกปีศาจอะไรเนี่ย Stalking them before they mystery die ก่อนจะตายอย่างปริศนา ปีศาจมันจะตามคนคนนั้นไปจนกว่าคนคนนั้นจะ ตายไป มันฟังดูคุ้นๆมาก กับสิ่งที่เราเจอมาในคืนนั้น แต่ทำไมเราไม่รอดอะ เรารอดแบบมันแบบง่ายๆเลย <laughs> เดินขึ้นรถแล้วก็กลับบ้าน มันบอกว่าเจ้าปีศาจยังคง ตามหาผู้คนคนต่อไปแล้วก็ในที่สุดก็จะฆ่ามันก็จะฆ่าพวกเขา อะไรประมาณนั้น ทางเดียวที่จะ เรียกเจ้าปีศาจนั้นออกมาได้คือ perform แล้วก็ต้องอะไร perform แล้วก็มีชีวิตรอด อะไรสักอย่าง ผมน่าจะแปลผิด ขอไปครับ <laughs> โอเคยังไม่จบเว้ย เหมือนเรากลับมาที่บ้านนะ ฉันอ้าวไม่ใช่วะงานเหรอฉันควรจะทำความสะอาดเทเลอร์ในวันนี้ Apparent the person คนที่มาอยู่นี่ก็ตายเหรอ โอเคฮะ ยังไม่จบนะครับผมนึกว่าจะจบแล้ว <laughs> เราเจอมันแล้วมันก็ตามเรามา แล้วก็เราที่ นั่นครับ ตรงนั้น อุ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับ มาทำความสะอาดครับ โอ้ยรกมากเลย ที่นี่น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยรกมากๆเลย แล้วก็แคบสุดๆแต่ว่าคงจะใช้เวลาไม่นานหรอกในการทำความสะอาด ฮะ อ๋อ โอเคดูสิ Trailer Park โอเคปั๊บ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  อ่ะ ทำความสะอาดกัน เอ้ยม็อบถู เรียบร้อยครับ กวาดกวาดกวาด ปาดีเอ็ก เฮ้ยมีเสียงอะไรข้างนอก ไม่รู้ ผมหูฝาดหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรจากข้างนอกเลย โอ้นานมากครับ ในการกด E ค้างเนี่ยนานมาก โอเค สุดท้ายแล้วครับผม ไอ้ชา อุ้ย เอาเทียนแล้วก็ไปข้างนอกหยิบเทียนแล้วไปข้างนอกหยิบเทียนแล้วไปข้างนอก เดี๋ยวไปนะครับ โอ้ยอยู่เกี่ยวกันหมดเลย Complete the ritual สำเร็จพิธีกรรมอะไรที่อย่าง โอเคแล้วต้องหยิบเทียนนะครับ แล้วก็ไปข้างนอก อะไรวะเนี่ย บรรยากาศเปลี่ยนไปครับ แล้วก็มีอะไรแดงๆรอเราอยู่ เป็นพิธีกรรมบางอย่าง เราต้องเรียกปีศาจมาเหรอแมวนา เอา สำเร็จมัน เอ้ย <laughs> ผมปีนอะไรเมื่อกี้ ระวังแล้วครับ มาแล้ว ผมรอวิ่งขึ้นรถ อะไร โผล่มาแล้ว เออ ตอนเชิญมันออกมา แกไม่ควรทำแบบนี้ เสียใครก็ไม่รู้ ต่อไปจะเป็นตาแก เอาที่เราทำพิธีเหรอเราไม่ได้เรียกมันใช่ไหมเราขังมันใช่ไหม อะไรอะเซอร์ไว เอามันบอกให้เอาชีวิตรอดจากมัน แล้วเราชีวิตรอดไงมันวิ่งเร็วกว่าเราเนี่ย <laughs> มันวิ่งเร็วกว่าเราเนี่ย วิ่งอ้อมรถ <laughs> โดนดักหน้ามาเนี่ยโอเค ดูครับผมนักโจ๊กไปแล้วไปไหนแล้ววะ ได้ยินเสียงเท้า <laughs> สบายแล้วผมวิ่งโจ๊กได้ วิ่งโจ๊กแบบสบายสียังไงอยู่นั้น <laughs> มันเดินติดตรงนั้น โอเคเรียบร้อย โอ้ โอ้ฉันคิดว่าฉันทำมันสำเร็จละ โอ้ดูดิ พิธีกรรมศาสตร์มืด ฉันต้องออกจากจุดนี้ตอนนี้ คือรถสิครับรออะไรล่ะ <laughs> รอที่หลังรถละ ไปครับสตาร์ทรถ มัน ไปแล้วครับมาอยู่แล้ว แล้วไงต่อ2 สัปดาห์ต่อมา หลังจากคืนนั้นฉันก็ไม่เจอเจ้าปีศาจนั้นอีกเลย โอเคครับ โอ้ต่อแล้วรายงานเกี่ยวกับคนหาย หยุดลง แล้วก็ that was already missing were never seen แล้วก็ไม่เคยเห็นการหายตัวไปของใครอีกเลยอ๋อ น่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าเราทำพิธีสำเร็จ ฉันไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรม หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ฉันยังคงทำงานที่ ร้านบ๊อบคลีนนิ่งนะครับผม ในกะดึก กลายเป็นเรื่องปกติของฉันไปแล้วอ๋อ โอเคเราทำจนเป็นเรื่องปกติแล้วครับแต่ว่าเราก็ไม่เจอปีศาจอีกแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ เจ้าสิ่งนั้น ฉัน หวังว่ามันคงจะไม่กลับมาอีกนะ เอาอย่าพูดอย่างนี้ครับอย่าพูดอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมันโผล่มานะ โอเค จบแล้ว The Nightshift Janitor นะครับผม ก็ วิ จบแล้วจริงว่ะเนี่ย โอเค จบแล้วครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ในเนื้อเรื่องของ The Nightshift Janitor ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่มันก็ยังสั้นๆไปเนี่ย มันคือไอ้ตัวเนี้ย โอเคครับยังไงก็ตามนะครับผม ถ้าทุกคนชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ